กินดิ อร่อยกว่า เย้ เดี๋ยว
อืม
ซันจีกับจอย
เดี๋ยวเราพูดเป็นคนให้ซันจิโอเคไหม
ไม่เอาให้ไปเลย
จะลองให้จ่อยนะ เฮ้ยยังจ่อยอย่างนั้น
บอกไม่ให้ซันจีบ้าง
ไม่วางก็กินไม่ได้ลูก
บอกให้ซันจีบ้างดิ
ให้มันฝึกไง
อืม
จ่อยยังโง่
บอกให้ซันจีกินบ้าง
กิน
กลิ่นมันยังหอมอ่ะ
ให้มันล่อให้ล่อมัน
ซันจี ไม่ให้หรอก
จอย
ซันจี
จอย
ซันจี ซันจี
รอมันกินยังไม่เสร็จ จอย เอาตบหน้ามัน
เอ้ยเอาเรียกจอยดิ
ใจไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
จอย ไม่แย่ครับจอย
ซันจี
กิน
บอสมาอีก 3 เส้นบอส
กิน สลัด เอาจอยกินสิไม่กินอ่ะ ไม่
ซันจิ
กินให้บนหัวให้ได้ก่อน
ซันจิซันจิ
จอยอยากฉลาดใช้มือกวักเอาใหม่เอา ยาโน จอย จอยอย่างแย่ จอย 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 ไป น่ากลัวไหม กินดิจอยจะตกให้ล่วง
อ่ะ
บอสโยนมา
ไปบุญ
อันนี้เหมือนบูดแล้วเลย
ว่าจะกินจะตกให้ล่วง
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ตกให้ล่วงนะถ้ามันกินอ่ะ
ไหนดูซองดูซองหน่อย
บอสลองดม อันนี้ดิ
ปลาหมึก
ไหนดูซองดิลูก
เฮ้ยซันจียังไม่กินยาพิษซันจีเขี่ยยาพิษออกไป ซันจียังโหดอ่ะ วิมีมดด้วยอ่ะมดคือยาพิษ ตกเลย
อุ้ยบอส
จอยบอกไม่เอาแล้ว
ใช้ที่หูไหม จ้า
จอยบอกไม่เอาแล้วพี่ ซันจิกินแล้วห้ามอ้วกนะ
ใจไม่ได้ชอบอ่ะ สะบัดไม่หยุดเลย
หล่น
จอย จึ้ง แม่ขอลูกหน่อย
ปลาหมึก
จอย จอย
จอยบอกไม่เอาแล้วอิ่ม
จอย
อ๋อ จอยเช็ดปากหน่อย
ลีโอ
จอย จอย
มีไหม
ชิดมา ชิดหน้าชิดหัวชิดไหล่ชิดขา จบเสร็จสิ้น มาก
เจี๊ยบ
เจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเลยเจี๊ยบเลย
แมวไม่กินปลาหมึกอ่ะ
จริงผมมาก
ปลาหมึก
เจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
แมวไม่กินปลาหมึก
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
จอยอาบน้ำครั้งแรก
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
กินหน่อยกินหน่อย
เย็นเจี๊ยบสถานการณ์ไม่ค่อยจะดี
โซโล บอส
จอย
กูจำได้ตอนเปิดโซโลตาบอดข้างหนึ่งตัวนี้ใช่โซโลไหมบอส
ไม่ใช่
โซโลตายแล้วใช่ไหม
ใช่
ยี่อะไรโซโลตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
จริง
บอส
เสื้อ
ตัว ข้างในมันมีสิ่งขยับมันก็คืออี
เช็ดจอยจอย จะเช็ดไหมไม่เอาน้ำราดตัวเร็วๆ
เฮ้ยต้นนี้จะตายแล้ว
จอยเอาน้ำสาดนะ จอยออกมา จอยมันเป็นโรคตรงนี้มันมีสีดำๆ
โหมันแก่แล้ว
มันก็เป็นโรคเป็นปกติเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไรมันแก่แล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ เอาน้ำเป็นลูกมันก็เป็นนะสิหมาไม่มีขน แก่แล้ว10 กว่าปีแล้ว
ตัวเริ่มเปียกแล้ว มันก็ต้องต่อเนื่องเลยไม่งั้นมันจะแบบ
บิดน้ำหน่อยสิครับ
ตัวเปียกๆเย็นๆคืนนี้ ฝนตกยิ่งเย็น จ่อยยิ่งชอบ จ่อยต้องเริ่มกลัวน้ำแล้วเนี่ย เช็ดนะคะทีนี้ ห้ามกลัวละ จอย จอยต้องเลือกอะต้องเช็ดนะ แต่ตอนกลางคืนและไม่ได้อาบน้ำทุกวัน จอย จอย ยะไรนี่ไม่ใช่จอย
คือใครอ่ะ
ไม่รู้จอยมันไม่มีตรงนี้ ตรงเนี้ยไม่มีทำไมอยู่ดีตรงนี้มันขึ้นมาเองเมื่อกี้
ก็เปียกไงขนมันก็เลยหายไป จอยบอกทรมานมากนานแล้วนะ
จอย จอย จอย
ไปแล้ว
จอยหนึ่ง จอย สอง ไม่งั้นเอาน้ำราดทั้งตัวจอย
จอยไปนู่นไปไปเช็ดตัวให้สะอาดสะอาดหน่อยไป
เอาน้ำราดทั้งตัว
ไปเช็ดตัวดีๆ
จอย จอย
ไปแล้วจอย
เจ๊ต้องไปอยู่ จอย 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 จอยตรงนี้ จอย น้ำสาดนะ จอยหนึ่ง สอง เอาแปะตัวแล้ว ชุ่มๆฉ่ำๆเลยนะ ดื้อเหรอดื้อเหรอ เอาน้ำแปะตัวเลย
ไม่ดื้อจอยไม่ได้ดื้อ
จอยตรงนี้
กลัวแล้วรถได้ยินเสียงรถข้างหน้า
จอย จะไปไหนจอย ต่อย
จอย
อีกกี่ครั้ง ได้ยิน อย่าเอาน้ำสาดเลย